ก็ชื่อที่ ใช้ในการแสดงก็ Vandal One นะครับ ตอนนี้เป็น Sound Engineer เป็น Producer ทำงานเพลงครับ แล้วก็ Live Music ทั่วไปศิลปะ ครับผม งานนี้ผมมี มีอยู่สอง สองชิ้นนะครับผม ชิ้นหนึ่ง จะเป็น ถังน้ำมัน เนี่ยครับ เป็นถังน้ำมัน ก็ได้ ได้รับ inspire มาจาก น้องที่เขาเป็นทหารนะครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเออตอน ตอนเขาเป็นทหารอยู่เขาเห็นอะไรมาบ้างนู่นนี่นั่น ก็มีการเผา มีการลอบเผาป่าอะไรอย่างนี้ พี่แก้วเป็นคนบอกว่าเออเต้น่าจะเอาถังน้ำมันมา เซ็นชื่อนะ เพราะว่าช่วงนั้นผมทำทำเพลงที่เกี่ยวกับ ที่เกี่ยวกับฝุ่นควัน ที่เกี่ยวกับว่าเออขอให้คนหยุดเผาเถอะ ชื่อเพลงว่าเซฟ Chiang Mai ครับ พี่แก้วว่าเอา เอาถังน้ำมันเนี่ยมา เซ็นชื่อเซ็นชื่อศิลปิน แล้วก็เอามาวางในในในงานนี้ของพี่ไหม ผมว่าแค่นั้นมันไม่มันไม่น่าจะพอพี่ก็คง ผมก็เลยขอเพิ่มใส่ลำโพงเข้าไป ใส่เพลงผมเข้าไป แล้วก็เอามาตั้งครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งก็ วัน วันเปิดพิธีเปิดวันที่ สิบสี่ ก็เล่นกับ ดี เจ เชคกี้ สามสามสี่ห้า ครับผม ก็จะเป็น เพลงแนว sample เอาเสียงมาจากจากดนตรีพื้นเมือง จาก ข่าว ที่เป็นข่าวของ ไฟป่า ข่าวของ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เอามาใส่ไว้ในผลงานครับ อย่างน้อยถ้าไม่ ถ้าไม่ได้ช่วยมากก็ มันก็เป็นเมสเสจออกไปให้คนได้ ได้รู้ว่าเออตอนนี้มันมีผลผลกระทบแบบนี้นะ วิธีการ แก้ไขควรจะเป็นแบบนี้นะ ก็ช่วยได้ไม่มากก็น้อยครับ อย่างน้อยก็ได้ช่วยครับ